ก่อนอื่นก็ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้มีภารกิจครับ มื้อนี้เฮาสิมา อ่า ติดตั้ง บ้านน้อยครับ ติดตั้งบ้านน้อยให้ได้ นี่ครับสภาพเก่ามันอยู่สิครับมันบ่ค่อย มันโค้งแข็งแรงเฮาก็ เฮ็ดบ้านน้อยมา แล้วก็สิมาครอบ นี่เฮาครับเฮามาปรับพื้นที่ เห็นนะเฮาปรับพื้นที่เฮาก็สิเทพื้น เทพื้นปูน แล้วก็เอาบ้านน้อยตั้ง นี่ครับ บ้านน้อยผมเฮ็ดมาเรียบร้อยแล้ว บ่ได้ถ่ายตอนเฮ็ดครับ มีเหล็กน็อตยึด นี่ครับนี่ อันนี้ อันนี้ประตูเปิดปิดมีแนวล็อกครับ นี่ครับ การเปิดครับเปิดแนวนี้ โอ้ยลืมท่าสีหมู่นี้หามือ เป็นหยังผมต้องเฮ็ดจังซี่ครับประตูเป็นหยังต้องเฮ็ดจังซี่ครับ เป็นหยังต้องจงเว้าไว้เพราะว่า ไอ้ ตัวใดเนี่ยมันติดตั้งแล้วครับ มันสิใส่ตรงท่อเนี่ยบ่ได้ ขี้ข้านตัดท่อครับ ข้านตัดท่อแล้วก็ต่อใหม่ เพราะว่าคันเฮาเปิด service สมมุติเฮาเอาไดออกมานี่เฮาเฮ็ดประตูแบบนี้ เฮาก็เปิดได้เลยนะครับเปิดออกมาเอาไดออกมา ต่อท่อแล้วก็ปิดจังซี่ลงก็ได้ครับ ดีกว่าครับดีกว่าสิตัดท่อดึงไดออกเอาไดเข้าไปปึ๊บต่อท่อใหม่ นี่ครับ หลักการมันเดี๋ยวเราจะมาติดตั้งกันครับผม เดี๋ยวผมเลื่อยอันนี้ก่อนครับ นี่ครับ เฮ็ดห้อยไว้ครับ เลื่อยเลื่อยท่อครับมันมันปานบ่เสมอกันเห็นบ่ครับเดี๋ยวเพิ่น ก่อนหน้านี้เพิ่นติดตั้งเพิ่นบากลงครับนี่ครับ ล็อกไว้บ่ให้ท่อมัน ขยับเขยื้อนนะครับ ผมก็สิปาดแล้วเอามาเทิร์นนี้เลยเขาก็สิหันมามุมนี้ครับ นี่ครับหันมามุมนี้ เดี๋ยวมาติดตั้งกันครับเดี๋ยวผมเลื่อยท่อกัน ครับระวังครับรู้สิถือท่อกัน นี่ครับ เป๊ะ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลองอันนี้ติดอันตั้งมืออันนี้เบิ้งครับ ลองเอาอันนี้โครงเหล็กเข้าบาดหน่อยเข้ามาครอบเบิ้งครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาท่อวางนี่ออกกันครับ นี่ครับ สีอยู่ประมาณนี้ครับ แต่เขาไม่ได้ถอดอ่า อ่าของงอเก้าสิบองศานะ นี่ครับต่อจากปั๊มนี่ขึ้นมางอนี่เขาไม่ได้ถอดออกมันก็เลยชนนี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาติดตั้งกันเลยครับ ถอดออกเธอเดียวแล้วก็ อวยมาฟังนะพี่ เทพื้น เอาฐานนี่ตั้งลง แล้วก็ว่างระดับว่างเอียงเลยครับติดตั้งกันเลย เบิ่งครับพี่น้อง <coughs> ไปซื้อปูนมา เตรียมอุปกรณ์ เฮ็ดบ่ได้ครับฝนย่อย ครับ บ่มีโฮมครับบ่มีโฮมเฮ็ด เดี๋ยวถามมัน งาดจะเข้ากันครับ เดี๋ยวจัง มาลงมือกันครับ นี่ครับ เข่าได้น้ำแล้วครับ จำได้บ่ครับสองอาทิตย์ก่อนหน้านี้ครับ นี่ครับ เข่าที่ว่านไว้ครับ ขึ้นดีครับ ถึกว่านไว้ แล้วก็ต่อมาฝนตกใส่เลยครับ กำลังงามเลยครับ พอดีเลย เดี๋ยวหาฝนงาดจะเข้าครับเดี๋ยวยังไม่เห็นกันไหมครับผม ฝนเศร้าแน่หรอครับแต่ก็บ่ได้เศร้าดีปานใดหรอกครับ หาบ่ได้แล้วครับ บ่มีเวลาแล้วเฮ็ดแล้วเฮ็ดเลย สวัสดีครับ เป็นไงครับ พ่อครับ บ้างอะไรครับ เรียบร้อย ไอ้ ข้อช่วงนี้มันมันเงาหมดครับนี่ครับมันระยะมันห่างแค่พอดีตัด ตัดออกให้มันเหลืออยู่ประมาณคืบนึงครับครับ อ่าท่อนี่ครับท่อบาดาลครับเดี๋ยวลอง จับองศามันครับ ลงเงา ไปหมด นี่ก็สิ เลื่อยคำสั่งมาหน่อยนึงครับ ยกมาจับ นี่ ครับเล็กยังไปโค้ง เอาอีกใบตรงกลางของมันครับ มันครับ มัน ใส่มาใส่น้อยนึงครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผสมปูนครับ ใส่ไส้ไปแล้วสองถังครับเหลือปูนครับตามปูน ปูนหนึ่งถัง บ่ได้มีมาตรฐานหรอกครับ สร้างมันครับ ผมใส่กระมังนะครับ ปกติการสมปูนเขาก็ต้องสม ไส้กับปูนมันเข้ากันก่อนครับ กระมังมันหน่อยครับผมจะแค่ซ้ำครับ มีสูตรตายตัวแล้วครับสร้างมันครับสร้างมัน เอาสิเลย สามสิบสี่สิบครับ ถังที่ตีไว้ครับตีไว้ยังไงครับ ขวดแห้งมาเลยครับแห้งแตก คอยขวดค่อยคนครับ ผสมเพิ่มครับ ตอนแรกว่าหันน้ำใส่ไป ปูนถังหนึ่งครับตัวนี้เป็นปูนสอง ไส้สี่ แต่หินนี่ น่าสิบ่ตามสูตรหรอกครับหินหน่อยแห้งครับ ไปขูดออกมา ประมาณนี้ครับแต่เราสิบ่เอาหินใส่เลยครับกระมังสิแตก ขวดปูน จากกระมังแตกครับสิห้อยหินไปก่อน สร้างมันอีกแล้วครับ มันเต็มที่กันนะครับผม ใส่หินไปก่อนนี่ครับ หันใส่กระมังกระมังสิแตก หินบ่หลายเลยครับ หินมีซ้ำ เลย ปูนใส่กันเลยครับ นี่ อืม นี่ไปเลย มันคอนกรีตผสมเสร็จ น่าจะได้ครึ่งเดียวครับ พอดี ไปสูงกับเกียร์เกียร์อะไรกันครับ ไปเลยครับ ครับเหลือหน่อยนึงครับผม ผมอีกหน่อยนึงครับบ่พอลืม สวัสดีครับ เออ น้อยครับ เสร็จโตครับ แล้วมาล่างปูนไอ้ มันเป็นอุปกรณ์ครับเดี๋ยวมันแข็ง แล้วน้อยนึงเขาจะไป ใส่บ้านน้อยครับเขาจะไปเสียบลงไปกับปูนครับ ล่างหายครับ นี่ครับ นั่งพอดี เก็บไว้ คนกับตามผม เก็บแข่งครับผลครับ ผมมาแล้วผมมาแล้ว